สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Everest Wildtrak ค่ะ เป็นการ Mix and Match นะคะ ทั้ง สอง รุ่นเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวขับ สี่ Bi-Turbo ซึ่งมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมรอบคันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ เริ่มจากด้านบนเลย สำหรับอะคริลิกนะคะคำว่า Wildtrak ค่ะ ที่อยู่บนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้มีมากับรุ่น Everest Wildtrak เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลย อักษรอะคริลิกจะเป็นสีดำนั่นเอง และสำหรับกระจังหน้าค่ะ ตัวรังผึ้งจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวคาดค่ะ พร้อมกับโลโก้นะคะ ก็คือจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง มาพร้อมกับตัวกล้องค่ะ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ ขยับมาที่ไฟหน้านะคะสำหรับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เขาก็จะเป็น Matrix ค่ะ แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติรวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติรวมถึงระบบ Auto High Beam ค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวสีแสงสีขาวมาให้แบบนี้เลย ขยับมาที่ด้านล่างค่ะ กันชนหน้าค่ะ สีเทากาไฟนะคะ และชายกันชนเป็นสีเงิน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี สำหรับระบบด้านหน้าจะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ ระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเองค่ะ มาต่อนะคะสำหรับแก้มข้างบ้างค่ะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีเทากาไฟนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ลงตัวเลย แล้วก็ล้อค่ะ ล้อนี้เป็นล้อเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานสำหรับ Everest Wildtrak ค่ะ ขนาดรอบวง ยี่สิบ นิ้ว ตัวแม็กเขาจะเป็นสีเงินแล้วตัดด้วยมิลลิ่งสีดำเงานะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ราวหลังคาค่ะ เขาเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กันสาดวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะ ของทาง Ford เวลาพี่ๆไปเจอแสงแดดนะจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นั่นเอง ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ และตัวมือเปิดค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง เพจอะคริลิกค่ะคำว่า Wildtrak ค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีมากับตัวรุ่น Everest Wildtrak จากโรงงานเลยบันไดข้างค่ะ ชายบันไดนะคะ เป็นสีเดียวกับราวหลังคาเลยค่ะ สีเงินร่องระบายน้ำพร้อมกับพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะ รุ่น Everest Wildtrak ค่ะ เขาก็จะเป็น วัดลิงก์นะคะ ตัวนี้แล้วก็มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ Signature นะคะ สวยๆเลย แล้วก็มีคาดท้ายอะคริลิกที่คาดท้ายคำว่า Everest แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลัง สี่ จุดค่ะ สำหรับฝาท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถคลิกได้ด้วยนะคะ เอาเท้าแหย่บริเวณเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้เวลาพี่ๆถือของเยอะๆนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลย เปิดได้อย่างง่ายดายเลย เดี๋ยวพามาดูต่อสำหรับภายในกันบ้างค่ะ สำหรับภายในนะคะก็จะเป็นสีนะคะ หนังสีดำนะคะ แล้วตัดด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ สไตล์ Wildtrak เลย นี่ แล้วก็มี Moonroof นะคะสำหรับตัวนี้เห็นไหมเอ่ยอ่าเป็น Moonroof นะคะ ตัวท็อปสุดเลย เดี๋ยวพามาดูด้านหน้าค่ะ มี Ambient Light ด้วยนะคะ นี่มี Ambient Light เนาะ ตัวนี้ทำการติดฟิล์มเนาะก็เลย จะติดสติกเกอร์ไว้นะคะ ไม่ให้กดปุ่ม ปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้า แปด ทิศทางค่ะ เบาะหนังสีดำแล้วก็ปักค่ะ ที่พนักพิงคำว่า Wildtrak แบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มี Push Start ให้นะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับนะคะ ไฟต่างๆ มีที่วางแก้วทั้งซ้ายและขวาค่ะสำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ หน้าปัดดิจิตอลนะคะ ก็มีขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยอ่ะสำหรับจอกลางค่ะ ก็ขนาด สิบสอง นิ้ว เมนูภาษาไทยมาพร้อมกับระบบ Sync โฟร์ เอ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย มีโทรช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุสำหรับแอร์นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ มี Wireless Charge ให้ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C ให้ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวเกียร์ e-shifter นะคะ Electric e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนั่นเองนะคะ จะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบช่วยจอดอัจฉริยะสามารถจอดได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ จอดเทียบข้างออกจากเทียบข้างและเข้าซองนั่นเอง โหมดการขับขี่สามารถปรับได้ถึง หก โหมดด้วยกันค่ะ นี่เป็นแบบหมุนแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดถ้าสนใจนะคะจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะในวันนี้สำหรับรุ่นนี้ค่ะมีสีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมดหกสีเลยค่ะแบ่งเป็นสีนะคะพิเศษนะก็จะมีขาวมุกค่ะมีสีส้มและสีเหลืองราคาตัวรถจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะและสำหรับสีปกตินะคะก็จะมีสีดำค่ะสีเทานะคะและก็สีบรอนซ์นั่นเองพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์นะคะที่ตอนนี้บอกเลยว่าใหม่ล่าสุดเลยค่ะเป็นการ Mix and Match อย่างลงตัวเลยนะคะก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและยังเข้าไปรับชมนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งนะคะในรุ่นอื่นๆทั้ง NextGenEverest และ NextGenRanger นะคะได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะรับชมแล้วฝากพี่ๆช่วยกดไลค์นะคะและกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย